สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ที่จันทบุรีอีกวันหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เรา ออกจากโซนภูเขามาที่ทะเลนะครับ จะเห็นว่าที่จันทร์เนี่ยก็มีทะเลมีหาดทรายสีขาวสวยงามเลยนะครับ เหมาะกับรถ Suzuki Jimny มากนะครับ ที่เราได้มากันวันนี้ นี่ครับจอดเรียงกันสวยงามเลยครับ นี่ครับมาด้วยกันมาเป็นขบวนกันสวยงามมากๆเลย เดี๋ยววันนี้ให้มาดูช่วงด้านหลังรถกันแล้วกันนะครับ ว่าด้านหลังรถเนี่ยเขามีของแต่งมีอะไรกันบ้าง หลักๆเลยก็จะมีล้อยางอะไหล่รถ ข้างหลังนะครับ คือของเดิมเนี่ยมีติดมาให้นะครับ จากโรงงานแล้ว นี่ครับล้ออะไหล่ตัวนี้นะครับ มีมาให้แต่ยางเนี่ยก็จะเป็นยางแบบเดิมไซส์โรงงานนะครับ อันนี้ก็จะอัปเกรดยางให้มันสวยขึ้นให้มันเข้ากับล้อที่ติดรถอยู่นะครับ ให้มันดูสวยขึ้นแล้วก็ ดูน่ามองมากขึ้น แต่จริงๆส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ หลายคันก็ใส่มา 3-4 ปีก็ไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็จะมี รถกระเลนะครับ ก็จะเป็นฝาปิดแบบนี้นะครับ เราก็สามารถตกแต่งด้วยสติกเกอร์ต่างๆได้ หรือว่าจะใส่เป็นผ้าคลุมล้ออะไหล่หลังเท่ๆ แบบนี้นะครับ เป็นลายเป็นลวดลายหรือใคร ที่เขาใส่ล้อแบบสวยๆอย่างล้อเลเนี่ย ก็สามารถสั่งพิเศษได้นะครับ คือรถจินนี่สามารถใส่ได้ 5 วงนะครับล้อแม็ก ก็เอาล้อแม็กเท่ๆเนี่ยมาหิ้วเป็นล้ออะไหล่ได้ แบบนี้นะครับ ทั้ง2คันนี้ แต่ก็สั่งพิเศษนิดนึงเพราะส่วนใหญ่เขาจะขายกันแค่4พอ4เนี่ยเราก็ต้องมาสั่งอีกวงหนึ่งวงที่5อาจจะช้าเร็วขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัท อย่างเลเนี่ยวงที่5ถ้าสั่งเนี่ยรออีกปีหนึ่ง ถ้าล้ออย่างของ Delta Force เนี่ยรอประมาณ2เดือนเลคือรอปีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าล้อเลเนี่ยใครซื้อใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อไปเลย5วงทีเดียว ไม่ต้องมารอ ซื้อ5วงไปเลยทีเดียวครับไม่ต้องรอแล้วถ้าตัวอื่นรอนาน อย่างดีนเนี่ยเขาก็หิ้วกัน5วง ดีนเขาหิ้วกัน5วงนะครับสวยมากเลย แล้วก็อีกสไตล์หนึ่ง นี่ครับเป็น cover แบบครอบแบบนี้เลยนะครับ เป็นครอบแบบนี้ก็ดูเรียบร้อยดูสวยงามก็คือเป็นสไตล์ G สไตล์ G เขาจะเป็น cover แบบนี้ เราก็สามารถไปติดสติกเกอร์หรือติดอะไรตรงนี้ได้ให้สวยๆได้นะครับ มาดูในส่วนที่2นอกจาก ล้ออะไหล่ล้อด้านหลังแล้วเนี่ยก็จะมีบันได นี่บันไดก็จะมีหลากหลายยี่ห้ออย่างตัวเนี้ย จะเป็นของ IPF นะครับ IPF Japan ข้อดีของ IPF ตัวเนี้ยคือน้ำหนักที่เบามากๆเบาเท่ากับน้ำประมาณ3ขวด เบาเท่ากับน้ำ3ขวด คือ ความเบาของเขา เขาขายความเบาแล้วก็วัสดุเป็นอลูมิเนียม บางๆเบาๆแล้วก็ดูสวยงามแล้วก็เวลาที่เราใส่ล้ออะไรหลังใหญ่ๆแบบนี้นะ ใส่ล้อหลังอะไรใหญ่แบบนี้เวลา fitting บันได มันจะลงได้พอดีกว่า สวยงามกว่า แล้วถ้าบันไดยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะใหญ่อ้วนก็จะไม่ค่อยสวย มาดูอีกบันไดอีกรูปแบบหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งเป็นบันไดพับนะบันไดพับเท่ๆเท่ๆอันนี้ก็จะเป็นสไตล์อันเล็กๆมินิมอลเล็กๆผมมาให้ดู บันไดอันอื่นยี่ห้ออื่น ตัวนี้จะเป็นบันไดแบบกลมเป็นแบบงานสร้าง custom เองนะ เพื่อนๆแบบกลม บันไดพับ อันนี้ใส่บันไดพับแบบคันเหลือง คันนี้ก็เป็นบันไดพับเหมือนกันของ OG โหเนี่ยเท่มากเลยนะเพื่อนๆนี่ บันไดพับ OG เท่มาก มาดูบันไดที่ยอดนิยม เป็นแบรนด์ของเราก็คือ APO นะครับ APO Japan คือข้อดีของบันไดนี้ก็คือแข็งแรงทนทานแล้วก็ทรง มันจะเป็นเหล็กกล่องที่สวยงาม ของแท้น็อตตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ของ APO ก็จะดูเรียบร้อยสวยงาม นี่ครับมาดูในด้านหลังเนี่ยก็จะมีเสน่ห์มีสไตล์ของรถเขาเองนะครับ นี่ครับ อีกอันนึง คือท่อไอเสีย เวลาเราขับรถอยู่เรามองเนี่ยมันก็จะเห็นชุดท่อไอเสียข้างหลังซึ่งมองแล้วก็ ดูสวยงามนะดูเท่นะ กะให้ดูรถที่ไม่ได้เปลี่ยน คันนี้ไม่ได้เปลี่ยน ซึ่งในกลุ่มของเราเนี่ยมีคันนี้คันเดียวที่ไม่ได้เปลี่ยน อาจจะด้วยเสียงหรือด้วยอะไรแต่จริงๆส่วนใหญ่อะถ้าเปลี่ยนท่อทั้งเส้นแล้วเนี่ยเวลาขับเดินทางไกลเนี่ย มันอัตราเร่งมันดีกว่าโล่งกว่าแต่หลายคนก็อาจจะรำคาญเรื่องเสียงดังขึ้นมานิดนึงนะเพื่อนๆ เนี่ยก็ เดี๋ยวจะมาทำคลิปติดตามอะไรใหม่ๆกันนะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองติดตามชมในช่องได้นะครับหรือติดตามหน้าเพจ Suzuki Jimny Thailand ได้นะครับ